ไม่ต้องมีเงินสดก็กินได้ แปลว่าอะไร
<laughs>
<laughs>
Campur nago main telah beli. Aku dulu. Ya?
บูแล้วเลยบูเลย อ่านี่ของเรานะครับเนี่ย
Saya pakcik ni dia bang.
อืม
Saya pakcik ni dia.
เราจะไปกินกัน ใส่ก้มสวัสดีเพื่อนนะฮะทักทายกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กันที่หาดวาสุกรีนะครับอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี พอดีมาเที่ยวทะเลนะฮะแล้วก็ สังเกตเห็นนะครับ ร้านร้านหนึ่งนะฮะคือปกติร้านมันจะมีเยอะนะครับ ร้านขายลูกชิ้นอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ มาสะดุดเห็น ร้านร้านหนึ่งนะฮะซึ่ง แปลกนะครับ ก็คือร้านเขาเนี่ยมี หนึ่งร้านนะครับ แล้วก็ในร้านนี้เนี่ย มีอีกหลายร้านนะครับที่อยู่ ร่วมกันนะครับ แล้วก็เป็นรถพ่วงข้างด้วย นะครับอ่าขนาดเล็กนะฮะแต่ มีครบนะครับ ตั้งสี่ร้านเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่าเนี่ย ครับ อ่าโอเคเดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของร้าน อ่าแม่
ครับผม
ไผ่ก้ม
วะอะลัยกุมสลาม
อ่าแม่ชื่ออะไรนะ
ชื่อลีครับลีอ่า
ลีชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อมูฮัมหมัดอุสลี
มูฮัมหมัดรุสลีนะครับ
อ๋อใช่ครับผม
อ่า ก็บ้านอยู่ที่นี่เนาะ
บ้านอยู่ที่นี่
อ่าแล้วเป็นมายังไงแบถึงได้มาทำร้านเนี่ย
ก็เมื่อก่อนอยู่ มาเลเซียมาหลายปีแล้วพอดีว่าช่วงโควิด ไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรดีพอดีว่าก็คิดว่า ถ้ามีมี มีเงินก้อนหนึ่งเราจะทำทะเลขายลูกชิ้น
อ๋อ
อ๋อแล้วก็ พอดีเห็นคนขายลูกชิ้นเยอะแล้วแล้วก็จะตกแต่งร้านให้แบรนด์ให้ให้คนมาดูแบบ มีหลาย หลายเมนูไง
อ๋อ
ก็ตั้งเป้าว่าจะขายน้ำแล้วก็ขายยำมาม่า แล้วก็ขายลูกชิ้นให้
อ๋อ
คมให้ลูกค้ามาปั๊บมีครบครบ ครบเลยอ่า
อ๋อครบเลยใช่ไหม
ไม่อ่าใช่ใช่ครบเลย
ตอนนี้มีกี่อย่างที่ที่อยู่ในร้านเดียวกัน
ก็ มีลูกชิ้น
ลูกชิ้นเดี๋ยวไปดูของลูกชิ้นอ่า
แล้วก็มีลูกชิ้น
ลูกชิ้นเนาะ
มีทุกอย่าง
อันนี้ลูกชิ้นเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ก็มีให้เลือกหลากหลายนะ
ใช่ใช่มีเลือกหลากหลาย
ลูกชิ้นบ้านๆแบบนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ลูกชิ้นมาก
ลูกชิ้นโบราณนะมีเป็นไงบ้างโบราณ เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ๆใช่ใช่
อ่าแล้วก็ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่าอันนี้จะเป็นลูกชิ้นเมื่อกี้เป็น ลูกชิ้น
ลูกชิ้นกระโปงอ่า
กระโปะยาวแล้วก็อันไหนไอ้แบบนี้แบบนี้ อ่าแบบนี้
แพ้
อ่า ชิ้นโบราณนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็จะเป็น
ใช่ใช่ เป็นกระโปง
กระโปะนะฮะเนี่ยกระโปะเอ้ยโทษที เขาจะเอาไปทอดก่อนนะฮะ
ใช่ทอดก่อนแล้วก็
แล้วก็เอามาปิ้ง อ่า อ่าเดี๋ยวเราให้แบบปิ้งแล้วกันที่เราเลือกมาสี่อย่างนี้อ่า อ่าตั้งเลยตั้งเลย
เดี๋ยวเบปิ้งให้
อ่าอะไรอย่างแล้วก็ เดี๋ยวเอาปลาหมึกด้วย
เอาปลาหมึกปลาหมึกก็มี
อย่างนี้เยอะ <laughs> เดี๋ยวไม่หมด <laughs> เอาแค่นี้พอ
อืมจับไป
สักสนี้แล้วจ้ะ
อืม
สองสองไม้ห้าสองไม้พอสองไม้พอ
ก็
โอเคเดี๋ยวให้การช่วยย่างหน่อยนะแล้วแล้วมีลูกชิ้นแล้วมีอะไรอีกไหม
แล้วก็มีปลาหมึก
ปลาหมึกเนาะ
ปลาหมึกไม้ละห้าบาทเอง
ไม้ละห้าบาท แล้วก็
มีผลไม้
ผลไม้มีอะไรบ้างผลไม้
ใช่ ผลไม้มี มีทุกอย่างเลย
อย่างไงฝรั่งสับปะรด
สับปะรด ผลไม้แล้วก็มะม่วงบ๊วย
มะม่วง มะม่วงบ๊วยใช่ไหม
ใช่ใช่
พูดกับตลาดเอาไม่มันไม่
และอันนี้เป็นอะไรอะ
อันนี้เป็นจะเป็นยำมาม่า
ยำมาม่า
มาม่ายำมาม่าทะเล มีทุกอย่างเลยนี่
ทุกอย่างมาม่าทะเลแล้วก็ไส้กรอกลูกชิ้นได้นะ
ใช่ใช่ใช่เกาะกินได้
อันนี้จะเป็น น้ำน้ำพริกใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้จะเป็นกินกับ
ครับ
ผลไม้
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็น
แล้วก็แล้วก็น้ำ แล้วก็มีน้ำขายด้วย
น้ำน้ำมีน้ำอะไรบ้าง
<laughs> มามีมีชาเย็นชาเขียวเผือกแล้วก็คาปูชิโน่เมลู โกโก้
อ๋อแล้ว
มีทุกอย่างเลยนี่
แล้วแต่จะเอาใช่ไหม
ใช่ใช่แต่อยากเอา
อ๋อ แค่นี้นะ
ใช่ใช่
อ่า นี่เป็นน้ำนี่ที่ต้มน้ำร้อนเนาะ
ใช่ใช่ที่เป็นชีส ชีสเราเราจะใส่น้ำเลย
แล้วโชเล่นี่ทำเองหรือเปล่า
อ๋อไม่สั่งให้เขาทำ
อ๋อ
แล้วก็เราก็ไป ดูของญาติที่ขายกระสอบที่ขายเบอร์เกอร์
อ่า
เดี๋ยวทำแบบนี้เลยสวย
อ๋อ
อ๋อใช่
แล้วก็เรา
ชื่อร้านเขาเบอร์เกอร์ชื่อจุโอจุโอเบอร์เกอร์
อ๋อ
อ๋ออย่าทำร้านเขาสวย
แล้วแล้วก็เราเราก็บอกช่างใช่ไหมว่าจะเอาแบบไหน
เหมือนกัน ใช่ใช่แต่ว่าช่างว่าจะเอาแบบร้านจุโอเบอร์เกอร์อ่าช่วย
อ๋อ
ช่วยทำหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เออได้ได้เดี๋ยวจะทำให้
อ๋อเดี๋ยวก็ทำให้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อมีครบทุกอย่างเลยนะ
ใช่ใช่มี
อ่า
มีครบมีครบทุกอย่าง
ก็คือขายได้หลากหลายเลย
ใช่ใช่ขายได้หลากหลายเลย
ปกติเนี่ยถ้าเป็นร้านแบบนี้เขาจะขายลูกชิ้นอย่างเดียวเนาะ
ใช่
อ่าลูกชิ้นไส้กรอกอย่างเดียว
ส่วนมากปกติผมผมจะไปเรือร้านของเขามีแค่ลูกชิ้นอย่างเดียว
ลูกชิ้นอ่าแต่นี่มีตั้งสี่ร้าน
อ่า สี่ร้านเลย <laughs>
ในร้านเดียวกันแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะน้ำหวานทำไมเวลาเราซื้อถึงแถมให้เขาด้วยอ่ะ
น้ำหวาน อ่า แม่อ่าต้องทำต้องอืมทำคุณแม่
เราให้แครอทมั่งเลย
อ๋อ
อ่าใช่
แม่บอกว่าต้องทำบุญบ้างใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าคือซื้อร้านนี้เขาจะแถมเป็น
<laughs> และแถมน้ำหวานเลย
แถมน้ำหวานให้
ใช่ใช่
อ่านะครับ ก็คือหลายครั้งแล้วที่เรามาซื้ออ่ะ คือเราซื้อเสร็จเนี่ยเขาก็จะแถมน้ำหวานให้
ใช่
นะครับอ่าก็คือเป็นการทำบุญนะครับ
ทำบุญด้วยใช่
อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูลูกชิ้นเมื่อกี้
ใช่อ่ะเดี๋ยวไม่นะเดี๋ยว
<laughs>
ลืมลืมเมื่อกี้
ไม่ไม่หรอกแม่พริกให้แล้ว
ไม่ไม่หรอกใช่ใช่
อ๋อ
แม่ตั้งอยู่
อ๋อแล้วก็นี่เป็นเป็นน้ำจิ้มใช่ไหม
ใช่นี่จะเป็น น้ำจิ้มมีสามรส
อ่ามีมีอะไรบ้าง
นี่มีเผ็ดมากแล้วก็เผ็ดน้อยแล้วก็หวานครับ
อันนี้เผ็ดมากเดี๋ยวไปลองตักให้ดูหน่อยเป็นยังไง
ใช่ใช่ อันนี้จะเป็นเผ็ดมาก
มากนะ
ใช่
อันนี้ทำเองเลยใช่ไหมไป
ใช่ใช่
โหเข้มข้นเลยนะ
แล้วก็มีไข่ด้วยมั้ง
อ๋อขายน้ำจิ้มด้วย
ใช่ใช่มีไข่น้ำจิ้มด้วย
แบบนี้เนาะ อ่า
ใช่ใช่
กระปุกเท่าไหร่นี่
ปุกละสามสิบบาท
สามสิบบาทนะครับ เนี่ย เป็น
เขาเรียกว่าลูกลูกค้ามาปั๊บอย่าบอกว่าขอซื้อน้ำจิ้มได้ไหมเราก็ว่าได้ได้เดี๋ยวผมจะทำสูตรสูตรไข่เลย
อ๋อ
สูตรไข่โดยเฉพาะเลย
เป็นแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ใช่
โอเค อ่ะอ่ะเมื่อกี้ของนี้ใช่ไหมแล้วก็อีกอีกรสหนึ่ง
อันนี้ ของเผ็ดแล้วก็อันนี้กลาง
อันนี้เผ็ดกลางใช่ไหม
เผ็ดกลางใช่ลูกค้าว่าขอเผ็ด
น้อยๆหน่อย
เบาๆหน่อยใช่ไม่หวาน
อันนี้จะเป็นหวานเออหวานนี่หากินยากนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่นี่เป็นสูตรของโบราณ
จำได้ตอนเด็กๆเนี่ย อันเนี้ยจะเป็นแบบนี้
นี่เป็นของโบราณ
สูตรโบราณนะครับมันจะออกสีแดงๆหน่อยนะ
สูตรโบราณใช่ สีแดงๆหน่อย
อ่า ก็จะทำทุกวันนะนะ
ใช่
อ่า เช่นของเราไหนแล้วเมื่อกี้ อ๋อ อันนี้ของเบของผมเมื่อกี้
ใช่ใช่เดี๋ยวอารีบ
อ่าไม่เป็นไร ขายบางๆได้ อืม นี่ขายมาแล้วกี่ปีแล้วนี่
ไม่อันอันนี้ขาย ขายแล้ว กี่ปี
สองปี
สาม สองกว่า
สองปี
สองปีกว่าแล้วไปเลยเลย
ไม่เลย ถ้าขายกันกี่คนเนี่ย
ขายก็ประมาณสองคนบ้าง
สองคน
สั่ง สั่งคนบ้าง
อ๋อ แล้วช่วยๆกัน
ช่วยช่วยกันบางครั้งก็น้องสาวจะมาช่วยขาย
อ่า อ๋อ
อ่า
แต่เราเราก็จะเป็นคุณแม่ใช่ไหม
ใช่ใช่หลักๆก็จะเป็นคุณแม่
อ่า คุณแม่ตั้งแต่เช้าเลยนี่
คุณแม่จะมาขาย
ตั้งแต่ตีเจ็ดก็กลับตีเจ็ด
<laughs> ตีเจ็ด
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวกัน
มามาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า อืม
วิสาเบเลย
แล้วก็แล้วก็กลับตี
แล้ว
ตัว
เจ็ด
ร้านร้านปิดตีเท่าไหร่ ปะเต้ก็ทุกว่าปอ
ไม่ใช่ แต่
กูtujuh.
ประมาณห้าสี่หกโมงเย็น
หกโมงเย็นก็ปิดร้านละอ่าฮะ
ใช่ใช่ใช่
Sembilan lebih tu.
แล้วถ้าจะซื้อเนี่ยต้องตอนไหนถึงซื้อได้ละ
ก็
มูลบรีบเลย
แม่ ใช่มาเรียกว่าแม่บุคลาเป
Pagi eh?
เออ
Mari siapa pak ke beli dah dah.
เดี๋ยวแม่บุกโกบุกโกบอกเปิดกี่โมงที่ โอเค
Pukul tujuh. Tujuh tu sikit
ซื้อได้นะไม่ใช่คนคนที่จะมาซื้อโอเคนะบรี
แปดนะ
ประมาณแปดโมง อ่า
Kau masuk rare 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 tu ya.
อ่าแปดโมงก็จะซื้อได้นะอ่า
Lama lagi.
เดี๋ยวข้างในนะครับ ข้างในก็จะเป็นเนี่ย อันนี้จะเป็นตรงที่ทำอันนี้ใช่ไหมแม่
Pagi hubung
ใช่ยำ
ไอ้จะทำยำเนาะ
di hubungan Jalan itu boh. Ya.
อ่า ก็จะมีเตา มีอะไรพวกเนี้ยนะครับ เนี่ย
Ya saya ramai.
อืม เนี่ย เออ เอาเป็นไอเดียได้เนาะ คือผมชอบอะร้านนี้ มัน คือแปลกใหม่ดีอะอ่าแล้วก็คือมัน
แบบใหม่
มันสะดวกตรงที่ว่า มัน
Dia nak apa balik?
มันไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับ
ใช่
แล้วก็เป็นพ่วงข้างใช่ไหมไปไหนมาไหนก็ได้
Mari, mari, mari.
ขับไปมาได้ ย้ายร้านไปมาก็ได้
Dia mari.
สะดวกนะครับ เนี่ย
Bismillahirrahmanirrahim.
ก็ลองเอาไปเป็นไอเดียได้นะ อ่าสำหรับร้านโชเล่นะครับ ผมตั้งชื่อว่าโชเล่ all in one นะครับ มีทั้งหมดสี่ร้านในร้านเดียวนะฮะ
Belakang hak ni tu.
เดี๋ยวเรามาดูอีกจุดนะครับ เพื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าจะเอาไปทำร้านแบบนี้บ้างก็คือเรื่องของถังแก๊สนะฮะเขาจะใช้เป็นถังแก๊สเล็กนะฮะสองถังอ่าแล้วก็ใช้หัวแปรงนะครับ เนี่ยก็หาซื้อได้นะแปรงนะฮะแล้วก็ตัวหนึ่งจะใช้เป็นหัวเร่ง เพราะว่าต้องใช้ไฟแรง เพราะว่าตัวนี้จะใช้กับเตาน้ำร้อน เอาไว้ต้มน้ำร้อนเพื่อทำกาแฟ แล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นหัวธรรมดานะฮะเนี่ยก็ใช้เป็นสองถังนะฮะไปใช้ในพ่วงข้างนะครับ ในร้านนี้ ก็จะใช้เป็นถังเล็กนะครับ เพราะว่าไม่ต้องแบกน้ำหนักเยอะ แล้วก็ง่ายสะดวกด้วยติดตั้งก็ง่ายครับเตานี้ใช้เป็นกี่เตาอะกะปากกาวะโปดาปู
เอา
อ๋อ
Lagi.
อ๋อสามเตานะฮะ
Anu air.
เขาจะใช้เป็นสามเตานะครับ เตาที่หนึ่งเตาที่สองแล้วก็
มา
เตาที่สามก็แยกกันนะเนาะเนี่ยก็ใช้เป็นสองถัง เนี่ยดูสิ อ่า ฝั่งนี้ก็จะมาซื้อ
Paling
<laughs> ก็จะมาซื้อ
Balik nak
อะไร
ผล
boleh.
apa ni?
ไม้นะฮะเนี่ย อืม เนี่ย
Kangaroo.
แน่นอนจริง ไม่ต้องมีเงินสดก็กินได้
เออตอนนี้ต้องเออนะคะ
<laughs> แปลว่าอะไร
<laughs>
<laughs> อ่า ไม่ได้ คือไม่ได้หมายความว่าให้ฟรีนะฮะแต่
ไม่ฟรีนะคะเออ
ไม่มีเงินสดก็กินได้ คือโอนได้ใช่ไหมนี่
ใช่ใช่
อ่า
ค่ะ
โอนได้
สมัยใหม่ได้ยัง
<laughs> อ่าก็คือพัฒนานะฮะ
นะ
ใช่
อืม เนี่ย เขาก็จะทำป้ายนะครับ มียำมาม่า ลูกชิ้นน้ำจิ้มโบราณ อ่า แล้วก็ผลไม้นะครับ เนี่ย
เราไม่เสร็จ
อ่า สดทุกวันนะครับ เนี่ย
ใช่
ต่อวันต่อวัน
อ่า แล้วขายยังไง อย่าง อย่างขนาดนี้เท่าไหร่นี่
ขณะนี้ประมาณสามสิบบาท
สามสิบบาทเองนะ
ใช่ครับผม
ก็ไม่แพงนะครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าช่วงนี้ผลไม้แพงนะครับ
แพงจริง
ใช้ต้นทุนมันมาสูง แต่ขนาดนี้สามสิบบาทเนี่ย ก็ถือว่าโอเคไม่แพง
ได้ช้อนมีจานเดียวเออ
แล้วแล้วแล้วน้ำจิ้มเลือกได้กี่อย่างอะน้ำจิ้มผลไม้เนี่ย
มี มีสามอย่าง
แล้วแล้วคนซื้อเนี่ยเลือกได้กี่อย่าง
เอ๊ะอะไรตั้งใจคนชอบอะไร
เออใช่
ถ้าเขาจะเอาสามอย่างนี้ได้
อย่าง
ได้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 
ไหมอ๋อเขาก็ใส่ให้สามอย่างเลย
ใช่ใช่
อันนี้เป็นอะไรบ้างอะ
อันนี้พริกเกลือลาว
พริกเกลือ อันนี้นี่พริกเกลือ
แบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เรือแบบโบราณอันนั้น
เออใช่แบบ
เกลือพริกเกลือโบราณ
ใช่ใช่พริกเกลือลาว
อันนี้จะเป็นพริกเกลือลาว
พริก ลาวแล้วก็น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวาน
ใช่
อ่าเนี่ย กุ้งจุกๆเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ
โอเคครับ
อ่า ก็ มาซื้อกันได้นะครับ ร้านของพี่เขานะฮะ อ่า อยู่ตรงไหนไปร้าน
อยู่ที่หาดวาสุกรี
หาดวาสุกรีนะครับ เนี่ย ร้านจะชื่อว่า กะนะกันเองนะครับ ร้านจะอยู่ ตรงถ้าเราเข้ามาฝั่งนู้นเลี้ยวมาเนี่ย อ่า ก็จะเห็นเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ
แม่ช่วงบ่ายไปอยู่ตอนนู้นช่วงบ่าย
อ๋อ
คือไว้ทางนู้น
ทางนู้นใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ไปอยู่ตรงนี้ช่วงบ่าย
ร้านจะอยู่ใกล้ๆร้านสวัสดิการของตะลุบันเขาจะ สองที่ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นเขาก็จะย้ายไปมาคือฝั่งหน้าหาดเลยนะครับ เนี่ย สังเกตเห็น ร้านนี้นะครับ ก็ เข้ามาได้นะครับ
มาได้
พ่อค้าใจดีไหม
ใจดีมากเลย
ใจดีมาก
<laughs> หัวกใจดี
ใจดีแล้วก็ใจเย็นด้วย
พ่อค้าใจดีนะครับ ใจเย็นด้วยนะครับ ไม่เคยโมโหลูกค้านะฮะเนี่ย
ตามใจลูกค้า
อ่า ใส่ใจลูกค้านะครับ อ่า แล้วก็คุยรู้จักกันมาตั้งนานแล้วนะครับ แกใจดีนะครับ โอเคนะครับ ของเราเสร็จหรือยัง
นี่แม่แม่นี่แม่ยำมาม่า
เออแม่แม่เขาแม่นะ
เอ้ยยำมาม่าทะเลนี่
อ๋อ อันนี้จะเป็นยำมาม่าใช่ไหม
ใช่กุ้งใหญ่ๆ
อ่าอันนี้จะเป็นทะเลนะเนี่ย
ใช่กุ้งใหญ่ๆเลย
อืม ใหญ่ๆนะ
นี่ปลาหมึก
จะมีทั้งกุ้ง
ปลาหมึกนะ
ปลาหมึกนะครับ อ่า ยำนี่ขายเท่าไหร่
ทะเลห้าสิบบาทธรรมดาสามสิบ
อ่า ธรรมดาสามสิบทะเลห้าสิบนะฮะ
อืม ใช่
เนี่ย ก็มาได้นะครับ อันนี้ของเราสุกยัง
Yang mana lagi kat abang ni? Nak isan ni. Itu saya keluar. Ah, saya keluar je ni.
ก็
ดับปะ อันนี้ของเราเนาะ เราก็จะกินแบบ
นี่แบบโบราณอันนี้เหรอ
ง่ายๆนะ เราจะเอาแบบโบราณ โบ
อ๋อ
โบราณbekah lah bekah tu. Ah, tak apa. Sutong lah ni.
Nak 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 kucing ke?
ดอกแบบนี้apa?
แบบนี้เหรออ๋อใส่น้ำจิ้มเลยก็ได้
อ่าเราจะเอาแบบเดี๋ยวผสมแล้วกัน เราจะเอาแบบเผ็ดมากนิดนึงแล้วก็ใส่กับสีแดงเนี้ย
สีแดงนี่เหรอสีแดงนี่สีแดงเหรอโบราณนี่เหรอ
อ่าสีแดงอ่ะ โบราณ น้ำจิ้มแดง
นี่แดงโบราณแบบนี้นี่
อืม
ในทะเลไม่มีสักคนเราคนเดียวที่ขายแบบนี้
Ah,
ใช่
dia dah tidak dah.
อ่าอ่า
เนี่ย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 นี่เหรอเป็ดน้อย
พอข้าใจดีมาครับให้น้ำ
<laughs> ก็ใจดีเหรอ
อ่ะผสมไหมนี่
อันนี้กับอันนี้ใช่ไหม
เผ็ดมากกับเผ็ดน้อยผสมอย่างละนิดอย่างละนิด
สามอย่างใส่หมดเหรอ
<laughs> ไม่ใช่สองอย่างพอ <laughs> อ่าดีไหมอ่ะอาสกินั่นแหละใส่เลย นิดนึง โอเค
อืม
แล้วก็สีแดงนิดนึง แล้วก็มาช่วยโปรโมทนะฮะ อ่า เพื่อที่แต่ละคนก็จะได้ทำมาหากินได้ดีนะครับ ช่วยๆกันนะครับ ใครมาก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ มาทักทายกันได้
กาแฟหอบบางกลางนี่ไม่เอาหรอ
อ่า บางกลางไม่เอาพอละ
ไม่ผสมแบบนี้นะ
ในในปลาหมึกเมื่อกี้ปลาหมึก
นี่ปลาหมึกอยู่ไหน
เอาปลาหมึกอยู่นั่นแบไม่ปลาหมึกอ่ะเอาไม่งาก่อนนะผมโอ้ banyak lah. จะหมดไหมเนี่ย
โอ้จอด
โอ้ย
อันนี้นี่ปลาหมึกนี่
banyak เอาปลาหมึกนี่โอเค
ใส่แบบนี้
พอเนี่ยพี่เขายกไอ้ยัดตัว
Iyalah berapa? Ben nak berapa?
อืม
Tapi boleh jadi.
เอาใส่เลย ใส่เลยนี่ก็ได้ โอเค
Cukupเลยจุบเลยนะ
อ่าจบเลย นี่ปลาหมึกนะครับ
จริงไหมเผ็ดนะ
โอเค อ่า แล้วก็น้ำเขาให้ฟรีเขาเขาแถมใช่ไหม
ใช่
ในน้ำเขาจะแถมให้ อันนี้กี่บาททั้งหมดนี้
กับปอห้าอันนี้
เดี๋ยวค่อยคิดนะ โอเคไม่เป็นไร ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่าน้ำนะครับ น้ำแบกก็จะให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ให้ให้มันแบบ
อันนี้ อันนี้จะเป็นกาแฟนะ
ใช่
ถ้าเป็นแบบนี้ กี่บาทนี่แบบนี้
ใช้สิบบาท
กาแฟยี่สิบบาทกาแฟเย็น
เฮ้ย
อ่า โอเค
น้ำเผ็ดมาก
แวะมาซื้อได้ครับผม
อ่า
ช่วยมาอุดหนุนร้านของเราด้วยนะครับอยู่ที่ฮาวาสุกรีครับผม
อ่า โอเคครับ
ครับครับแล้วก็
บ้านเรา
แถมน้ำแดงด้วยนะ
อ่า อันนี้แถมให้ใช่ไหม
ใช่แถมแถมน้ำแดง
แถมให้ประมาณไหนปกติ
ประมาณ
ใส่ในถุงใช่ไหม
ก็ประมาณ ใส่ในถุงเลยหนึ่งถุงคนละหนึ่งถุง
อ่าเจอถุง ถุงหิ้ว อันนี้คือปกติอยู่แล้ว
ถุงเชียว ปกติอยู่แล้ว
คือตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาถ่ายแล้วก็วันนี้เป็นต้นไปคือเราแจกเป็นกิจวัตรอยู่แล้ว
ใช่ แจกเป็น เกี่ยวอยู่เลยใช่ครับ
อ่า โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับแบอ่า นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนที่เรามาถ่ายในวันนี้นะครับ จุดประสงค์ก็คือผมตั้งใจว่าจะนำเสนอนะครับ เรื่องราวดีๆในบ้านเรานะครับ แล้วก็ช่วยโปรโมทร้านค้านะครับ ให้กับคนในชุมชน
ใช่
นะครับ ได้ทำมาหากินได้ดีขึ้นนะครับ โอเคสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสลามอะลัยกุม สวัสดีครับ
กินแล้วติดใจต้องมาอีกครับ
โอ้โห
โอ้ การดี
ได้
แน่นอนนี่มาจากไหนครับแม่
มาจากยะลุตง
กาลูตง
บาเจาะบาเจาะ
บาเจาะอันนี้มาด้วยกัน
ใช่ครับ
อ๋อ
ยะลุตงครับ
มาเที่ยวหรือว่ามาทำอะไรนี่
มาเพื่ออุดหนุนที่นี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับนี่ครับ
โอ้โห
กินแล้วติดใจ
กินแล้วติดใจ ก่อนหน้านี้เคยซื้อแล้วใช่ไหม
เคยแล้วครับ
โอเค ลูกค้าดิลูกค้ามาซื้อซ้ำเนาะ โอเค thank you thank you.